ถ้าถ่ายไม่ครบทุกเดือนล่ะพี่ว่าไง ไอ้การถ่ายพวกนั้นมันก็เป็นการสร้างหลักฐาน เรามีเท่าไรก็เท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาจะขอดูจากนายจ้าง สมมุติว่าเราถ่ายไว้ แล้วเจ้าหน้าที่เขาขอดูของนายจ้าง เอามาดูแล้วมันตรงของเราเนี่ยก็เชื่อได้ว่าเป็นอย่างนั้น ผมเคยเจอลูกจ้างถ่ายไว้ แต่เวลานายจ้างเอามาให้เจ้าหน้าที่ดูมันคนละใบ เขาจะไปทำให้เราขาดงาน เขาจะไปทำให้การทำงานเราหายไป เพื่อที่เขาจะได้จ่ายเราน้อยสุดเนี่ยนะครับ เพราะนั้นการถ่ายตารางการทำงานของทุกเดือนไว้ หรือทุกสัปดาห์ไว้ เป็นประโยชน์ต่อเรา เพราะถึงเวลาเจ้าหน้าที่เขาพิสูจน์ทราบตามหลักฐานเท่าที่มี ใบบันทึกการทำงาน เขาแบบนี้ของเราอย่างนี้ ก็เอามาวัดกันมาสู้กันนะครับ เพราะนั้นหลักฐานใดเราเก็บไว้ได้เท่าไรก็เป็นประโยชน์กับเราเท่านั้น